กระป๋องใส กระป๋องไหนวะ กระป๋องไหนวะ ใช้เชือก ก็เป็นสี่เชือกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ตัดเศษผ้าอีกแล้วเว้ย
โอ้เสื้อส้มเยอะแยะพี่
ไม่รู้แล้วไง
นอกบ้านในบ้านนะอืม
ของพี่พี่ก็ใช้เสื้อส้มนี่ไงตัดแล้วมัน นี่ไงหนึ่งกระสอบแล้ว
ใครก็ไม่รู้เก็บเสื้อส้มเข้าบ้านเรามาเนาะใช่ไหมพี่
แอดตัวดิ
<laughs> กล่องอะเป็นกล่องเลย
แอดตัวดิ
ไอ้สัตว์เก็บเสื้อส้มใส่กล่องให้กูเรียบร้อย
เราไหมอะที่อยู่ในรถมาเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แต่รถมันน้อยคันนั้นอะเสื้อส้มอะ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
เอาของกูไปแล้วกล่องเสื้อส้มมาไว้หน้าบ้านเก็บให้กูเรียบร้อย
แต่ อืม เอาเสื้อส้มไปขายเหรอะที่เอาโพสต์อะเตรียมขายกันละ
อืม
ไม่
สองสามสี่ห้า สักสองสักสามกระสอบน่าจะเสร็จเร็วหน่อย
เฮ้อมันไม่ได้นะคุณนินมันหายเลยนะ
ไม่โยนไว้ที่พื้นไงแล้วก็
ไม่หาย
นั่นไง
ไม่หายหรอก
ไม่หายไม่หาย
ถูก ใช่ถูกอะพี่มันไม่หายถ้าพี่ถ้าพี่วางไว้กับพื้นอะแต่แต่อุ้มอะผมไม่รู้นะ
เออถ้าอุ้มมาหาย คุณครับไอ้นี่หน่อยดิพวก
ผมว่าผมจะสั่งกล่องเหล็ก
พวกเหล็กไป
สั่งกล่องเหล็กมาดีกว่า
หวานเขินผมหายหมดเนี่ยผมหงุดหงิดมากเลย
เอาไปขายเปล่าขวาน ขวานเงินขวานทอง
กูเลือกโคตรแม่งไอ้เหี้ยเรื่องหงุดหงิดเลยนะ
ใจเย็นๆมันแบ่งกันใช้แบ่งกันใช้
ของในตู้เพราะฮะ
ไอ้แบ่งกันใช้มันไม่ว่าหรอกพี่แต่เอาไปขายไง
ไม่คือคือของ
ไม่ขายมั้งไม่ใช่มั้งก็
คือของคุณคุณเข้าใจไหมของในตู้ออะตู้ที่แบบผมรวมไว้ทุกอย่างอะมันหายหายกันหมดตู้เลยไง
เอาอันนี้ไปขายเฉยๆปืนสั้นไงที่ไอจีมันบอกอะ
ไอ้ปืนสั้นมันอยู่ในอีกกล่องนึง
แต่บาเลต แต่บาเลตอะ บาเลตของพี่จอกคือหายไปเลยอะ ใช่ไหมที่พี่จอกบอกอะ
อืม
หายไปกี่กระบอกนะพี่
บาเลต ไปกระบอกหนึ่ง
กระบอก
แล้วของในตู้ออะคือแบบผมเก็บนู่นเก็บนี่มาไว้รวมรวมไว้อะแม่งเหลืออยู่แค่เนี้ยไอ้ตู้เนี่ย
โอ้ผม stream พัน
กูงงว่าของมันหายไปไหน
ผม stream พันหกสิบได้ว่ะเออชัดอยู่ภาพชัดอยู่
กูบอกเลยกูต้องสั่งขวานเนี่ย
สั่งผมก็สั่งตอนนี้ผมใช้เงินแก้ปัญหาเว้ย
ใช่ตอนนี้พวกเราใช้เงินแก้ปัญหามากเลยเราใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย
เราจะไปฟาร์มหาควานกันเหรอ บ้าไปแล้วเนี่ยถ้ามันขายพวกผมก็ซื้อพวกแล้วเนี่ย
ขายแม่งทุกอย่างไอ้เหี้ยไม่ต้องหาแล้วของอ่ะใช่ไหมพี่
เออถ้าขายพวกผมก็ซื้อพวกแหละไม่ไม่ขายเนี่ยจะซื้อ เอ็ม อาร์ อี กินด้วยซ้ำเนี่ยตอนเนี้ย ฉันหิวอ๋อมีข้าวโพดผมมีข้าวโพดด้วยข้าวโพดไม่ได้ไม่ได้ต้มเลย
อืม มัมมามี่อ่ะไปพี่
ไอ้เหี้ยอะไรวะฮะ
พี่พี่ไม่เคยดูอ่ะ
อะไรวะ
กิ่งไม้ยาวแต่ว่า
อะไรมึงเมื่อกี้มึงก็ดูอะไรอยู่กูเปลี่ยนเรื่องไปกิ่งไม้แล้ว
พี่พี่ ลิกกี้ไงแมงสาบเลยพี่ไม่เคยดูเหรอ
ทำไมอ่ะ ไม่เคยดูแต่เทอราฟอร์มา
ที่ว่าที่ที่ว่าที่ว่าปลอมตัวเป็นเชฟอ่ะ
เออเคยดูแต่เทอราฟอร์มา
เออเออ พี่ต้องโดนตกแล้วล่ะ
เคยดูไหมเทอราฟอร์มาฮะ
คืออะไร อธิบายให้มัน ยาว ได้ไหม
อธิบายให้ฉัน
มา
เข้าใจหน่อย
เอาเอาเอาถุงมาแบ่งมา
นี่นี่พี่ซาไว้สามถุง มี
ขอถุงหนึ่ง
สี่สิบเก้าห้าสิบสองแล้วก็ห้าสิบหก
เดี๋ยวทำไมน้อยจังอ่ะ
ฮะ จะได้เลือกใช้ได้เยอะ
เศษผ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
เออ
อ๋อยี่นี่เองพี่ดูลองกล่องเอ้ยลองกล่องที่อะไรล่ะไอ้กล่องลองกล่อง
ลองกอง ถุย
ดูกล่องดูกล่องดิ เสื้อส้มโคตรเจ๊
เออเอามาตัดเอามาตัดทำกระสอบปุ๋ย
ไอ้ กระสอบปุ๋ยมันใช้มันใช้
ไม่คือเข้าใจไหมว่า
ว่า
เอ่อแม่งเอาของไปแล้วไม่พอเอาเสื้อส้มอะมาไว้ให้กูหน้าบ้านคืออะไร
เว่ หวังดีไง
อือฮึไม่เสื้อส้มผมก็ใส่ไว้ในตู้ผม
เฮ้ยผมขอถุงนึง
เดี๋ยวยังไม่ได้ค้าพวกอ๋อได้แล้วพวกเหรอเอาไป
ได้แล้วเนี่ยผม ขอถุงนึง
อ้าวผมตัดไม้โอ้ไอ้โอ้ยผมจะเรียกว่าควายดีหรือเปล่าวะ
อะไร
ไปถึงท้ายแล้ว
ผมตัดไม้เป็นไม้เล็กหมดเลย อาตัดไม้เป็นของคุณนะ
เอาเอาไป ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่
มีแต่พวกเราแล้วล่ะที่ต้องทำบ้านนะ
ก็ คุณอะไรอ่ะคุณอะไรคุณตาลไหมอะว่า
วันนี้คนอื่นหายไปไหนหมดเลย
เขาก็ว่าลอยกระทง
เออ เป็นลอยกระทงเขาน่าจะดูสุริยุปราคา แล้วก็อีกสามปีก็จะไม่มีอีกแล้วก็รออีกสามปีกว่ามันจะมาอีก
เกี่ยวอะไรกับสุริยุปราคาล่ะ
อืมตอนเต็มดวนแล้ว
สุริยุปราคาอะไรก็
อะไรนะ
มันมีแค่ช่วง
ช่างมันดีลอยกระทงก็ลอยกระทงไปดิ เกี่ยวอะไรวะ
มันมีแค่ช่วงไหนประมาณ ทุ่มทุ่มกว่าๆที่เดือนมืดอะ
อืม
อืม
ประมาณทุ่มอะเดือนมืด ตกถึงเดือนอยู่
แล้วสอบทรายไปไหนยังไงโจถือไปเหรอ
ทำไมกูคาบก็สอบทรายไม่ได้อ๋อ
เอาโอเค ไป
ไปเข้าไปใส่เข้า
เอา หยิบพวกไปด้วย พวกใครเนี่ย
ประตูฝั่งไหนอะมันฝั่งไหนอะฝั่งนู้นไม่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น มั่วนี่หว่ามั่วบ้านงาน
ฝั่งขวาฝั่งขวาอ๋อ
ไหนอะ
ประตูนี้พี่ไปไหน
ไปไหนกันนะ
พี่ไปไหนอ่ะ
โอ้ บ้านเฮียอะไรวะเนี่ย
ขนาดเจ้าของบ้านแม่งยังงง
เอาน้ำมาใส่น้ำมาใส่น็อตหนึ่งตัว น้ำมาใส่น้ำมาใส่
เฮ้ยถุงหายไปไหนอ่ะกูว่ากูวางถุง สอบทรายไปนะ
เอาเอานี่ไงก็นี่ไงยังอยู่นี่ไงโอ้โห
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วไม่ไม่ปูนมันบังอ่ะปูนมันบังอ่ะเก็บไม่ได้วะ
แม่ง โวยวายไปได้ไม่ไม่ต้องเก็บครับเลยครับเป็นไอ้นี่เลย
ใช่
อัพได้เลย
เนี่ยเนี่ยน็อตเอาน็อตมาใส่หนึ่งตัวน้องน็อตตะปูได้ไหมวะตะปูไม่ได้วะแม่งต้องน็อตด้วยชิบหายเลย
โอเค
เอาอัพเข้าอัพเข้าอัพ skill กันเข้าเร็วๆ จะได้ fame point เยอะๆผมนี่ fame point ไม่ขึ้นเลยเนี่ยต้องไปเก็บ skill ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมกูใส่ถุงท้ายไม่ได้วะ What the fuck พี่ไปใส่ฝั่งนู้นแล้วเหรอพี่ดิน
ไปใส่แล้ว
โอ้โห
เออ
โอเคครับไป
เมื่อวานนะถ้าไอโจไม่มาอยู่กับกูนะเก็บคิวได้สบายเลยตรงนั้นนะ
ทำไมอะ
เอ้า ลงไม่ได้ไงมันก็โดนระเบิดไป
เน็ตผมมันไม่ดีตัวผมมันยึกยักยึกยัก
อยากอยาก
แล้วตัวมันก็แก๊กก็แก๊กอยู่ตลอดนะคือแบบ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสุดท้ายกูคิดอยู่ในใจแล้วว่า
สมรก็กิ๊กก็แกรกก็แกรก
กูโดนระเบิดแน่นอน ระเบิดมาจริง
โจสั่งน็อตนะเดี๋ยวพี่สั่งทูบ็อก
คำทำนายได้ถูก
โจสั่งน็อตเดี๋ยวพี่สั่งทูบ็อก
เออ
ดิสแคทอยู่ไหนวะ เมื่อกี้พี่บอกให้แกสั่งอะไรนะ
เดี๋ยวผมสั่งดูบอก
พี่สั่ง toolbox นะ
อ๋อ
แกสั่งน็อตนะ ไปเติมน้ำมาใส่
ปืนแบบอีก
น็อต
กันนะ
จัดให้
มีกระบอกน้ำไหมอ่ะ กระบอกน้ำเป๊ปซี่ซื้อก็ได้วะ ซื้อมาแม่งกี่บาทวะ
โอ้ ถูกถูกพี่
ในน้ำให้ขวดน้ำอยู่ไหนหมดวะ
ไม่เก็บมามั้งอ่ะ
ผมก็เก็บมันนะ คุณเองคือเข้าใจไหมคือ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
เออ แม่งเอ้ย
ใจเย็นพี่
อ่า เรื่องมัน นั่นแหละช่างมัน
ไม่คือในตู้นั้นน่ะคือแบบมันมันมีทั้ง toolbox มีนู่นนี่นั่นน่ะคือแบบ พอมาอีกทีมันมันหายหมดอ่ะ
ผมเอาไปเอง
อย่ามาโกหกผมเลย
ผมเอาน็อตไปกล่องหนึ่งสร้างตู้
ไปกรองน้ำไม่เต็มแล้วไม่ต้องแดกกันเลย
อย่าบอกนะว่าเอา Energy Drink มาใส่อะ
อะไร เอ็น วี ที่ลิง
เอา Energy Drink มาใส่ประตู ทำไมการตอบโต้ล้มเหลววะ ทำไมมันซื้อไม่ได้วะ
ผมก็ไม่รู้กันคนสั่งเยอะไป นะ
จะซื้อขวดน้ำมาแจกเนี่ยคนละขวดอยู่
เดี๋ยวผมซื้อให้
ได้ละ มาละ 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 มาละ
ขวดน้ำใช่ไหมเข้าหมวดอาหารเลย
มาละมาละมาละ มาละมาละมาละ มาละ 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 มาละ
นี่ไงพี่
ฟังฟัง กูบอกกูซื้อแล้ว
ซื้อ
กูบอกกูซื้อแล้ว เอาไปคนละอึก toolbox หมด ชี้หาละ toolbox toolbox
ไอ้เฮ้ยเน็ตกูเป็นเฮียอะไรเนี่ยสัตว์ดีเลย
toolbox อีกยี่สิบสามวิ
ประเด็นความเยอะไปนะไอ้โจ
อะไรนะ
สี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ด
โอ้
แจกหน่อยสิ น้ำโคคาโคล่า โคคาโคล่าสนับสนุนคลิปนี้ครับ
หมด น้ำหมดบ่อ
หมดแล้วบอ เราต้องวิ่งไปเติมข้างบนละ
อ่ะเสร็จกันยังอ่ะ
นั่นน่ะวางที่พื้นขวดหนึ่งอ่ะน้ำอ่ะ
นะ ใช่หมดแล้วน้ำอ่ะ
ในขวดก็หมดแล้วบอ
ไม่เอ้ยเดี๋ยวมันขาด toolbox พี่
อันนี้ขาด toolbox ไงเรารอ toolbox มาส่งเนี่ย
ตอนเนี้ย โอ้ย toolbox is a toolbox แต่น็อตอยู่กับผมเยอะแยะเลยอะไรพี่
เอ้ย มีมีด เหลือต้นไม้ต้นนี้
อย่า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 
ใส่
อันนี้ขาดเลย อย่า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 
แต่น้ำก็ใส่หมดแล้วนี่
ถุงถุงสอบ
ใส่แล้วผมใส่ให้หมดแล้ว เนี่ยเนี่ยปูนกล่องกล่องปูนกล่องเล็กอยู่ในนี้นะ ผมใส่ไว้ในกล่องสี่ร้อยโล
ใช่
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยตัดพุ่มไม้กัน
มองไม่เห็นเหมือนกัน กระจกขึ้นตาอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่กระจกขึ้นตา เอ๊ะ
อะไรป้า
ว่าใส่ไม่เต็มสักทีวะกระสอบทราย
อะไร ก็ตอบทายพี่
โอ้ สามกระสอบกูว่าทำไมกูใส่ไม่เต็มสักทีวะใส่
พอดี ผมกดใส่ไปอะ sorry พี่
เขาเออกูก็สงสัยว่าทำไมอ้าวมันยังขึ้นให้ใส่อีกวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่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  เฮ้เฮ้เฮ้ ขโมยขโมย
ดูดูดีดูดี
เนี่ยตอนไปยิงยังเน็ตดีอยู่เลยตอนสร้างบ้านนี่เน็ตกูกาก
ทูบอกหมดเยอะ ซื้อทูบอกกันแน่ น้ำใส่ครบมาละทูบ็อกน็อตสี่น็อตสามตัว อิฐแดง ทูบ็อกทูบ็อกใช้เยอะจังอะทูบ็อกแดงไม่ขายวะเหี้ย ตังค์เหลือเท่าไหร่แบบเนี้ย
แม่งเกะกะว่ะขอนไม้นี่
เฮ้ย กดปุ๊บมาปั๊บ
ปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เออมาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เอ้า
ปิดดีเลย์วะแป๊บนึง
เจ้าขว้างอะไรไป
อืมขว้างขอนไม้เล็กท่อนไม้เล็กอะ
อ๋อเรียกว่าขว้างกระสอบทราย
ไอ้มันเกะกะ โอ้โหพี่ผมจะแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ สร้างกระสอบทรายอะ เฮ้ย
เฮ้ยมีคน
ว่ากูขว้างสูง
มีคนขว้างขว้างหวยทุยทุย
<laughs> กูขว้างออกไปข้างนอกได้มันติดเหรอพี่
คุณอะไรคุณ คุณเป็นอะไร ฮะ
จะบอกว่ามีคนขว้างขอนไม้เข้ามา เราต้องไอ้นี่ว่ะหาไอ้ไอ้ไอ้ skill แอด อย่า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  เราต้องหาไอ้กระบอกน้ำอ่ะไม่ใช่กระบอกดิกระบอกน้ำมันอ่ะกระป๋องน้ำมันอะมาใส่นี่แล้ววะ
จะอัพบ้านยังไงถูกเนี่ยเหี้ย
เลยคือกระบอกน้ำมันด้วยพี่
เอาสามก่อนแล้วกัน
ก็ไอ้ไอ้ถังเออถังน้ำมันอ่ะเออแกลลอนนั่นแหละเราเราไปเอาไอ้นี่มาได้ไง
มีแต่ถังแกลลอนน้ำมัน
เอาใส่น้ำอ่ะ
อะไร
สามก่อนแล้วกัน
อ้าว อันนี้ยังสามอยู่เหรอสองอยู่เหรอ
นะ
ตายแล้ว
ถ้าคนเห็นก็เพิ่งรู้เหรอว่าต้องขึ้นทั้งสอง
ผมนึกว่ามันเสร็จไปตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วไง
เออเมื่อกี้ที่สาม
ไว้
เมื่อกี้ ไอ้ฝั่งนู้นอ่ะ
โหทูบ็อกเยอะเลยนะเนี่ย
บอกว่าบอกเลยว่าอีกเยอะอะ
โอ้ตังค์เหลือเท่าไหร่วะเช็คดิ เช็คกระโดเช็คกระเดว ผมให้งบสร้างบ้านหมื่นหนึ่งพอ เดี๋ยวออกเยอะคนอื่นจะน้อยใจไม่ได้ออกตังค์สร้างบ้านบ้าง ดีไหม คนละหมื่นคนละ
ก็ดี
แกเขาจะน้อยใจว่าพี่ว่าจะฟัง
หมื่น เอาได้ทุกคนเนาะคนละหมื่นเนาะที่อาแจกอะไม่มาช่วยกันจ่ายเหรอ
ด้วยเลยเนี่ย
ขอนไม้เกะกะว่ะ
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ไม่ใช่ขอนไม้แบบพี่มันคือท่อนไม้อะโทษที
เหล็กพอไหมเนี่ย
เปรียบกับพี่เป็นแค่ท่อนไม้
แล้ว
Add to cart Add to cart Add to cart มันได้สองสองอันเหรอวะ Add to cart มันได้ทีละสองอันเองเหรอ แล้วพออันที่สามปุ๊บมันขึ้นล้มเหลว
มันต้อง
สองตัว
ค่อยๆกดพี่
ตัวนั้นก็ไม่เข้ามาออนด้วยนะโห
รอดเหรอรอดเหรอ
ไปสั่งซื้ออะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ
โธ่
ว่ากูบ่นก็ว่ากูบ่นอีกแล้วเนี่ย
เออบ่นจังอะคุณนะ
ไม่ต้องสั่งน็อตนะน็อตอยู่กับผม แกะน็อตให้ก่อน
โปรดเท่านี้ โปรดจะพิจารณา
โทรศัพท์กูก็ไม่ได้หวานนะ ทำไมมดขึ้นหน้าจอ
เฮ้ย ผมจะซื้อชุดใส่พันหนึ่งนี่ผมยังคิดมากเลยทำไมเสื้อผ้าแม่งแพงอย่างวะ ปืนแม่งห้าร้อย
อะไรวะคุณอะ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 
อะไร
เดี๋ยวผมโดเนทให้ก็ได้อะ
มัน มันหนาว ซื้อเสื้อผ้าใส่
เอาชุดไหนอ๋ออยากได้ชุดนี้ใช่ไหม
ชุดตำรวจ
อ่ะ
ชุดตำรวจไปตรวจตลาดเจอเงินสามบาท
ใส่เข้าอ่ะ มันได้มาแค่นี้
เฮ้ยทำไมเสื้อมันลายนี้ล่ะ
<laughs>
ไม่ใช่อ่ะมันไม่ตรงปกเว้ย
ก็มันไม่ตรงปกไง
ดูสิไม่ตรงกันสักชุดเลยเห็นไหมดูมันให้อะไรมาเนี่ย มันให้เหี้ยอะไรมาเนี่ย แอดกู complain
อะไร อะไรวะพี่ ใน
complain แม่งเลยเหี้ย ไม่ตรงปกอ่ะ
<coughs> ใส่ด้วยชุด
ทำไมแม่งชุดนี้วะ
หมวกสีฟ้า
มันไม่ตรงปกอ่ะ
เฮ้ย หมวกมันตรงปกอยู่นะ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ตรงปกอาจารย์
คุณ คุณจอกซื้อให้ผมผิดหรือเปล่า
บอกแอดพี่
ไม่ผิดนะ
พี่พี่เปิด ticket จะบอกไปเอ้ยเสื้อไม่ตรงปกนะแอดโอ้โหรับผิดชอบด้วย
ทั้งชุดอะ มีแค่หมวกกันที่ตรงปกอะ
ทั้งชุด หมวกตกปก มันหมวกตามผมเพลิงไม่ใช่เหรอพี่อันนั้นอะ
เออไม่ต้องใส่หมวกดิ
เปิด ticket แม่งเลยใช่ไหม
หมวกมันเป็นหมวกดำไม่ใช่เหรอวะ
เออเปิด ticket เลย แอดครับ
เนี่ยมันเรื่องใหญ่มันเรื่องใหญ่
ไม่ตรงปกอ่ะเรื่องใหญ่มากเลยนะเนี่ยเหี้ยซื้อของแต่ไม่ตรงปกไอ้สัตว์
กูเห็นเสื้อลายแล้วกูขำเลยไอ้เหี้ย
แอดทับ
เฮ้ย
แอดฮับ
เปิด ticket บอกแอดมินแอดครับขายของไม่ตรงปกอ่ะ
เหล็กเหล็กยังเหลือใช่ไหม
เหลือเหลือ
ใช่ครับ
ไอ้นี่ขาเหล็กสองอัน
แม่งเอ้ยได้ชุดเที่ยอะไรแบบนี้
นะพี่
เดี๋ยวนะผมซื้อให้คุณแล้วนะ
ไม่ตรงปกด้วย
<laughs> โทษผมไม่ได้นะ
อย่างวะนี่
ที่ห้าทีรีสตาร์ทป่ะ
ตรงนี้ค่ะทูบ็อก
ตรงไหน
เนี่ยไอ้ซอกเล็กๆเนี่ยพี่
ดูบล็อกเราจะซื้อไหวไหมเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าให้หมื่นนึงหมดแล้วหมดเลย
ขนาด กูรำคาญลูกตาที่ไหนเลยไอ้ระเบิดก้อนเนี่ย
น่าจะฟังให้
โอ้ยคือตำรวจแล้ว อดขับไม่ได้วะ
แอดแม่งไม่เห็นว่าอะไรวะ แอดแม่งไม่ตอบอะเห็นเรื่องนี้ไม่สำคัญหรือไงวะ
เอ้พี่เปิดจริงเหรอ
เปิดที
ซื้อของไว้ตรงปกไอ้เหี้ย
โอ้อย่างเนียนเลยฝังระเบิดอย่างเนียนเลย
โอ้ยอย่างนี้มันเนียนอยู่แล้วล่ะพี่มันเป็น